ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็คลิปนี้ก็ คือเก่าพี่น้องป่าข้าว <laughs> ส่วนคลิปนี้นี่จะพูดมาพูดถึงว่า วิธีการตัดใบข้าวพี่น้องตัดใบข้าว เพื่อกำจัดวัชพืช อืมก็คือว่าแหละถ้าแม่นสิลงไปถอนก็คือว่าแหละ นาแต่ละคนก็บ่แม่นว่า ไร่สองไร่เนาะเออขนาดไร่สองไร่นี่ก็ยังเหนื่อยแล้วถ้า คนมีนายี่สิบสามสิบไร่สิลงไปถอนแนวใดแม่นบ่ เพราะฉะนั้นพี่น้อง วิธีการกำจัดหญ้าที่ดีที่สุดก็ ใน ปัจจุบันนี่นะ เออในสภาวะปัจจุบันแล้วก็เหมาะแก่เอิ้นว่าหยังเหมาะแก่ ไอ้สภาวะที่เฮาเฮ็ดนาในปัจจุบันน่ะเนาะตอนนี้ปัจจุบันเราก็ส่วนมากก็เป็นนาหว่านพี่น้องส่วนมากก็เป็นนาหว่าน เอออันนี้ก็นาหยอดก็ส่วนน้อยพี่น้องส่วนน้อย อืมแต่นาหยอดกับนาหว่านก็ใช้เมล็ดไอ้ หว่านไปก่อนเหมือนกันอืมเพราะฉะนั้นก็ตัดได้คือกันแหละบ่ว่าแต่นาหยอดบ่ว่าแต่นาหว่าน เออส่วนพี่น้อง ส่วนนี่ข้าวข้าวที่เหมาะแก่การตัดนี่พี่น้องข้าวที่เหมาะแก่การตัดนี่ ผมแนะนำว่าต้อง ต้องเป็นข้าวอายุสองเดือนขึ้นไปเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวอายุสองเดือนขึ้นไปถึงจะเหมาะแก่การตัด เพราะว่าอะไรถึงจะเหมาะแก่การตัด ก็คือพี่น้อง ข้าวอายุสองเดือนนี่ ต้นมันสิใหญ่แล้วพี่น้อง ต้นมันจะใหญ่แล้ว อืมแม่นบ่ พอต้นมันใหญ่แล้วพี่น้องพอต้นมันใหญ่แล้วนี่ มันเป็นข้อดียังไงก็ข้อดีก็คือข้อดีก็คือมันข้าวข้าวสองเดือนนี่ต้นมันใหญ่แม่นบ่ต้นมันใหญ่ต้นมันแข็งแรงแล้วพอเราตัดไปนี่ข้อดีของมันก็คือ มันแทงยอดไวพี่น้อง เออมันแทงยอดไว แทงยอดไวมันเป็นผลดีเป็นผลดีนั่นแหละคือก็คือมันจะช่วยคลุมหญ้าได้ดีนั่นแหละเออ ข้าวอายุสองเดือนนี่สองเดือนขึ้นไปนะเออห้ามต่ำกว่าสองเดือนอืมห้ามต่ำกว่าสองเดือน เออมันสิเหมาะ ตัดนี่ห้วย ตัดเช้าเช้าหนึ่งนี่ ขึ้นไปสามมือแบบนี้ขึ้นไปสี่สามนิ้วเลยเด้ตัดเช้านี่ตอนเย็นนี่ตอนเย็นคุณเจ้าเดินย่างไปเบิ่งเลยเออถ้าบ่เชื่อผมนะ ขึ้นห้วยสามนิ้วพู้นสองมือน่ะขึ้นไปเป็นคืบ เออคิดเบิ่งน่ะภายในสองวันน่ะข้าวน่ะขึ้นไปเป็นคืบ มันก็ส่งผลดีพี่น้องมันก็ส่งผลดีไอ้กับไอ้ ไอ้ไอ้กับไอ้อิหยังวะกับข้าวนี่แหละแม่นบ่เพราะว่ามันช่วยคุมหญ้ามันดีดตัวมันดีดตัวยืดตัวหนีหญ้าได้เออแต่หญ้านี่ ตัดมื้อหนึ่งน่ะมัน มื้อสองมื้อมันบ่ได้ขึ้นเป็นคืบเด้พี่น้องหญ้านี่ เออเพราะฉะนั้นนี่ ผมถึงบอกว่า ตัดข้าวนี่ต้องต้องเลือกจังหวะแล้วก็ดูข้าวด้วยเออบ่แม่นว่า เห็นหญ้ารกยามใดก็ลงไปตัดยามนั้น แม่นบ่ เออ แบบนั้นมันก็บ่แม่นพี่น้อง อือ ช่วงจังหวะมันก็เหมือนที่ผมบอกแหละ ช่วงจังหวะในการตัดใบข้าวนี่ ก็คือตัดในช่วงไอ้เร็วสุดนะพี่น้อง เร็วสุดนะ คือถ้าคนสำหรับหว่านข้าวเร็วสุดนะก็ต้นเดือนกรก เอ้ย ไอ้ปลายเดือนกรกฎาพี่น้อง ปลายเดือนกรกฎาหรือว่าต้นเดือนสิงหา เออ แต่ช่วงเวลาที่เหมาะที่สุดก็คือเดือนสิงหานี่พี่น้อง เดือนสิงหานี่แหละ ช่วงไอ้ต้นเดือนจนถึงกลางเดือนสิเหมาะที่สุดเลย เหมาะ อืม เหมาะเพราะอะไร เพราะว่าเหมาะแก่การที่เราจะใส่ปุ๋ยรับรวงในเดือนกันยาไงพี่น้อง สมมุติว่าเราตัดข้าวในช่วงต้นเดือนสิงหา เออ เราก็ทิ้งไว้ประมาณเดือนหนึ่ง เพื่ออะไร เพื่อให้ไอ้ต้นข้าวนี่ มันได้สร้างลำต้นสร้างใบ แล้วก็สะสมอาหาร เออ ภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนกว่าๆนี่พี่น้อง มัน มันเหมาะ มันเหมาะแก่การไอ้ระยะเวลาของมันในการสะสมอาหารในการไอ้สร้างใบสร้างลำต้น เออ แล้วก็ลำต้นมันสิบ่สูงจนเกินไปพี่น้อง เออ สำคัญนี่แหละ คือถ้าตัดผิดช่วงเวลาหรือว่าตัดเร็ว ตัดเร็วก็ต้นข้าวมันก็สูงโพดอีก แม่นบ่ คือจั่งตัดในช่วงไอ้ต้นเดือนกรกฎาจั่งซี้ ต้นข้าวมันก็สูงเกินไปทีนี้มันก็แม่นอยู่ไอ้สำหรับไอ้คนที่ปลูกข้าวเร็วมันก็ต้องตัดเร็ว ก็แม่นอยู่ แต่ว่ามันก็ส่งผลเสียอีกแหละพี่น้อง อือ แต่ถามว่า แต่ถามว่าปลูกข้าวเร็วแล้วสิมา สิ สิมารอตัดไอ้ช่วงเดือนสิงหาได้บ่ ก็ได้เหมือนกันพี่น้อง คือข้าวนาปีนี่ ข้าวนาปีนี่ คือไม่ว่าคุณจะหว่านเร็วหรือหว่านช้า มันก็ มันก็ออกพร้อมๆกันพี่น้อง เออ มันก็ได้เกี่ยวพร้อมๆกัน เพราะฉะนั้นนี่ บ่ว่าคุณสิหว่านจักเดือน สองเดือน หรือว่าสามเดือน เออ หรือว่าสองเดือนครึ่ง เออ ส่วนมากก็หว่านเมษาเนาะ เมษาก็ เมษา พฤษภา มิถุนากรกฎา นั่น สิงหา แม่นบ่ก็สามเดือนเอง ก็สามเดือน เออ เต็มที่ก็สามเดือนกว่าๆน่ะพี่น้อง มันก็ตัดได้พี่น้อง สำหรับคนที่ปลูกในช่วงปลายเดือนเมษา แล้วก็มารอตัดในช่วงไอ้ ไอ้ต้นเดือนสิงหา มันก็ตัดได้พี่น้อง แต่ว่าพี่น้อง พี่น้องต้องดูต้นข้าวเดะ เออ คือถ้าต้นข้าวมันแข็งแรงสมบูรณ์ ต้นสูงต้นใหญ่ เราก็อย่าไปตัดต่ำพี่น้อง เราก็ตัดสูง แต่ถ้าต้นข้าวต้นไหนมันต้นเล็กต้นเตี้ยเนี่ย อันนั้นเราก็ตัดต่ำได้ เออ เพราะว่ามีพี่น้อง เอฟ ซี ถามมาก็บอกว่าตัดข้าวนี่ ตัดข้าวนี่ ต้องตัดสูงสักแค่ไหน ตัดต่ำสักแค่ไหน คือผมก็ตอบบ่ได้เด้อพี่น้อง จะให้ผมไปตอบว่าตัดหนึ่งนิ้วสองนิ้วแบบนั้น มัน มันก็ ผมก็บ่เห็นหน้างานแม่นบ่ล่ะ ผมก็อาจจะตอบผิดไปนะ เอาจั่งซี้ซะ ต้องดูที่ต้นข้าวของเราเป็นหลักนะ คือจั่งแบบนี้นี่ แบบนี้ต้นมันเตี้ยแม่นบ่ ต้นมันเตี้ยนี่ เราสิตัดแนวใด เนี่ยยกตัวอย่างตัวนี้ สมมุติว่าต้นมันเตี้ยแบบนี้ เราจะตัดตอนไหน ช่วงไหนล่ะ นี่ตัดกลางต้นข้าวนี่พี่น้อง กลางต้นข้าวนี่เห็นบ่ บ่แม่นมาตัดทางพี้เด้ บ่แม่นตัดตรงนี้เด้ ตัดกลางต้นข้าวเนี่ย อืม เห็นบ่ วัดจากดินขึ้นมาก็สามนิ้ว สามนิ้ว สามนิ้วชี้นี่นะ หรือสามนิ้วเรียงอย่างนี้นะ เออ แม่นบ่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าต้นข้าวมันเตี้ยอยู่ไง เออ แต่สำหรับต้นข้าวไผที่มันใหญ่มันสูงแล้วก็ ก็ ก็เบิ่งเอาพี่น้อง แต่พูดง่ายๆคือตัดประมาณสักกลางลำต้นนี่พี่น้อง ตัดกลางลำต้นนี่ดี เออ มันจะพอดี เออ ถ้าจะไปตอบว่าตัดหนึ่งนิ้ว สองนิ้ว สามนิ้ว หรือว่าแนวใดก็มัน ก็คือนาบางคนก็ต้นสูงใหญ่เนาะ เออ แต่นาบางคนก็ข้าวบ่ทันได้ใหญ่แม่นบ่ล่ะ คืออย่างสมมุติว่าข้าวสามเดือนเหมือนกัน สำหรับนาที่อุดมสมบูรณ์มันก็ต้นใหญ่แม่นบ่ แล้วนาที่มันไม่อุดมสมบูรณ์ล่ะมันก็ต้นน้อย เพราะฉะนั้น เฮา เฮาสิไปบอกว่า โอ๊ย นาของผมไอ้สามเดือนนี่จะตัดสูงตัดต่ำสักแค่ไหน มันบอกบ่ได้ดอกพี่น้อง มัน มันบอกไม่ได้ เออ ให้พี่น้องดูที่ต้นข้าวของเราเอา เออ ต้น ต้นเล็กก็ตัดเตี้ยหน่อย ต้นใหญ่ต้นสูงก็ตัดสูงหน่อย แค่นั้นแหละ เออ ส่วนจะกี่นิ้ว หรือกี่เซนพี่น้องก็ไปพิจารณาเบิ่งเอา เออ แต่ขออย่างเดียว อย่าตัดต่ำติดดินแค่นั้นแหละ <laughs> เออ แล้วก็นาต้องมีน้ำ แค่นี้เอง สำคัญสุดต้องใส่ปุ๋ยก่อน ใส่ปุ๋ยก่อน แล้วก็ตัดเลย ใส่ปุ๋ยเสร็จตัดทันทีเลย เออ ใส่ปุ๋ยเพื่อเร่งการเจริญเติบโตของมัน เออ กับพี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งพี่น้อง สำหรับใครที่กำลังคิดจะตัดข้าวหรือว่าคิดกำลังจะกำจัดวัชพืช เออ แต่ทางนี้ทางนั้นก็ช่วงนี้ก็บ่ทันเหมาะดอกพี่น้อง เออ ถึงข้าวจะครบสองเดือนแล้วก็ตาม เพราะว่ามันเพิ่งจะมิถุนา เออ แม่นบ่ กรกฎาก็ปลายเดือนพู้นล่ะ จั่ง จั่งสิเหมาะพี่น้อง เออ จั่งสิเหมาะ เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันเป็นข้าวนาปีนะพี่น้อง เออ บ่ต้องไปรีบไปเร่ง เออ รอเดือนรอจังหวะมันดีๆ อืม ไผสิตัดตอนนี้ก็รอไปก่อน เออ แต่คลิปนี้น่ะ มาพูดเป็นแนวทางเฉยๆว่า ข้าวนี่ ที่เหมาะแก่การตัดและตัดมันจะมีประสิทธิภาพในการช่วยคลุมวัชพืชก็คือข้าวอายุสองเดือนขึ้นไปพี่น้อง ห้ามต่ำกว่านี้นะ เออ ถามว่ามันต่ำกว่านี้ได้ไหม ถ้าอายุข้าวไม่ถึงสองเดือนนี่ เหมือนที่ผมบอก ข้าวมันจะต้นเล็ก พอมันต้นเล็กนี่ มัน มันสิ มันสิแทงยอดบ่ได้ดีพี่น้อง เออ มันจะแทงยอดได้ไม่ค่อยดี เออ แล้วพอมันแทงยอดไม่ค่อยดีปุ๊บนี่ มันสิส่งผลเฮ็ดให้หญ้านี่มันขึ้นมาคือเก่า เออ เพราะฉะนั้นนี่ ตัดข้าวก็ต้องเบิ่งข้าวให้มันมีอายุ สองเดือนขึ้นไปนะพี่น้องสองเดือนเต็มขึ้นไปนะ เออถ้าต่ำกว่าสองเดือนห้ามตัด เออกะทางนี้ทางนั้นก็ไม่ต้องเชื่อผมพี่น้องดูที่หน้างานเป็นหลักเออหรือว่าถ้าใครอยากทดลองทำดูก็ทดลองได้พี่น้อง เออคลิปนี้ก็ประมาณนี้เล่าสู่กันฟัง